ใน 10 นาทีของการโดดทรัมโพลีนเนี่ยเทียบเท่ากับการวิ่งแบบ 30 นาทีอะค่ะทุกคนเราก็สามารถพาลูกนะคะ ออกไปปั่นรอบหมู่บ้านอะไรแบบนี้ แล้วคุณแม่ก็ได้ออกกำลังกายไปด้วย แล้วก็เป็นการเพิ่มความดันค่ะ ให้กับสายนี้และไปสู่กล้ามเนื้อนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Healthy Living by บุตรนะคะ ตอนนี้นะคะบุตรก็อยู่กับ baby กับคุณพ่อ <laughs> บุตรจะมาแชร์นะคะ 3 ตัวช่วยออกกำลังกายสำหรับคุณแม่หลังคลอดนะคะ ที่ไม่มีเวลาแล้วก็ต้องดูลูกนะคะ อย่างแรกเลยค่ะก็คือที่นั่งอยู่ตอนนี้เลยนะคะ ก็คือจักรยานนั่นเองค่ะ เราก็สามารถพาลูกนะคะ ออกไปปั่นรอบหมู่บ้านอะไรแบบนี้ แล้วคุณแม่ก็ได้ออกกำลังกายไปด้วยนะคะอันนี้ก็ใช้บ่อยมากๆเลยค่ะ 2 ค่ะ คือทรัมโพลีนค่ะทำไมถึงเป็นทรัมโพลีนนะคะ ก็เพราะว่าใน 10 นาทีของการโดดทรัมโพลีนเนี่ยเทียบเท่ากับการวิ่งแบบ 30 นาทีอะค่ะทุกคน นอกเหนือจากนี้นะคะ ข้อดีของทรัมโพลีนก็คือเป็น low impact ค่ะ คือเราสามารถกระโดดได้นะคะ โดยที่ไม่กระแทกเนาะ แต่ว่าก็จะมีข้อจำกัดนะสำหรับคุณแม่ที่เพิ่งคลอดใหม่ๆ ยังกระโดดไม่ได้นะคะ ก็อย่าเพิ่งโดดให้เช็คกับคุณหมอก่อนนะคะ สุดท้ายนะคะคือ bstrong ค่ะทุกคนและที่สำคัญค่ะ bstrong เนี่ยใช้กับการออกกำลังกายได้ทุกอย่างเลย แม้กระทั่งแบบใส่เลี้ยงลูก ใส่ยกอุ้มลูกอย่างนี้นะ ถูบ้านทำความสะอาดบ้านปั่นจักรยาน กระโดดทรัมโพลีน ก็สามารถใส่ bstrong ได้นะซึ่ง bstrong คืออะไรนะคะ ก็คือเป็นตัวที่เป็นสายรัดนะคะที่มีความเบา เราพกพาไปไหนมาไหนก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นการเพิ่มความดันค่ะ ให้กับสายนี้และไปสู่กล้ามเนื้อนะคะ พี่เอนะคะที่วัย 50 แล้ว เขาก็เป็นคนที่นำเข้า bstrong เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยค่ะ พี่เอก็บอกว่าตัว bstrong นี่นะคะก็จะทำให้กระตุ้น growth hormone ด้วยนะคะ ก็หมายความว่าเป็นเทคนิคชะลอวัยของพี่เอนั่นเองค่ะ ทำไมถึงกระตุ้น growth hormone ใช่ไหมคะ ปกติแล้วการออกกำลังกายที่กระตุ้น growth hormone เนี่ยค่ะ จะกระตุ้นเมื่อเวลาที่เรา ออกกำลังกายแบบ high intensity หรือว่าต้องแบบฮิตแรงๆอะไรแบบนี้นะคะ แต่ bstrong เนี่ยทำให้เราไม่จำเป็นต้องแบบออกหนัก high impact ขนาดนั้นนะคะ แต่ตัวความดันนี้จะทำงานกับกล้ามเนื้อทำให้สามารถกระตุ้น growth hormone ได้ในเวลาสั้นๆค่ะ ก็คือไม่เกิน 20 นาทีก็เพียงพอต่อวันแล้วค่ะ บุตรก็แนะนำมากๆเลยนะคะ ตัว bstrong นี้นะคะ เพราะว่าทำมันอยู่กับเราแล้วใส่ไปได้ทุกอย่างแถมพกพาสะดวกด้วยค่ะ นี่นะคะก็เป็น 3 ทางเลือกค่ะ ที่บุตรก็หวังว่าคุณแม่ทุกท่านนะคะ หรือว่าเพื่อนๆที่ไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกาย จะ เป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็เป็นทางเลือกในการออกกำลังกายให้ดีต่อสุขภาพค่ะ ถ้าชอบนะคะ บุตรฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม Healthy Living by BUD ค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย